จากคำถามนะคะที่มีคนถามเข้ามาว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเราอะหายเป็นแพนิคแล้ว คือบูมจะบอกว่าเราต้องรู้จักตัวเราเองก่อน ต้องรู้ก่อนว่าอาการแพนิคของเราคืออะไร ของบูมอย่างเงี้ยบูมอะแพนิคบูมอะมันดันไปคลิกกับภาวะกดดัน ซึ่งแต่ละคนอะจะไปคลิกที่แตกต่างกัน บางคนเป็นแพนิคเวลาอยู่ที่แคบ บางคนเป็นแพนิคอยู่ที่ความสูงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับตัวบูมนะคะ บูมอะเป็นแพนิคเวลาโดนภาวะกดดัน อย่างเช่นง่ายๆเลยอะคือบูมมาทำงานบูมเป็นพิธีกร แล้วบูมมีคนฟังมีคนพูดคนเดียวอย่างเงี้ย บูมกดดันตัวเองแล้ว แล้วบูมก็แพนิคขึ้นแล้วว่าแบบเฮ้ยเราถูกกดดัน หรือบูมเป็นถึงขั้นถอยรถไม่ได้ทุกคน พอมีพี่ยามพี่รปภมาโบกรถให้ถอยหลังเพื่อให้จอด ซึ่งบูมจอดที่เนี่ยเป็นประจำแล้วแบบ บูมจอดไม่ได้อะบูมแบบถอยยังไงก็คือถอยไม่ได้แบบแพนิคขึ้นแล้วแบบเราจะมีอารมณ์แบบเหมือนแบบอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนขึ้นง่ายรวมไปถึงเรื่องเล็กๆที่แบบเราถูกกดดันอะเรารู้สึกว่าเราเหมือนแพนิคจะขึ้นอะเหมือนหงุดหงิดง่ายกับอะไรเล็กๆน้อยๆอันเนี้ยคือเป็นอาการแบบเริ่มต้นเล็กๆที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรื่องแค่นี้เราถึงจะต้องหงุดหงิดด้วยทำไมเราถึงจะต้องแบบนั่นนี่นู่นด้วยแต่ปรากฏว่าพอมันเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นอ่ะมันก็เลยแบบกลายเป็นแบบเหมือนมีภาวะทางใจของเราอ่ะแต่พออะไรกดดันนิดนึงแล้วคือเหมือนแบบเราถูกกดดันอ่ะเราตื่นเต้นเราแบบหายใจไม่ได้และอาการที่แสดงเวลาเราเป็นแพนิคของบูมอ่ะคือจากที่บูมเคยชี้แล้วพูดแล้วแบบมั่นใจกลายเป็นแบบสั่นแล้วก็เริ่มไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมีคำถามอยู่ในหัวว่าเฮ้ยไอสิ่งเนี้ย มันใช่หรอทั้งที่แบบมันก็คืออันนี้แหละที่เราเห็นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเริ่มหายใจไม่ได้เวลาจะพูดจะเปล่งเสียงออกมาจะแบบ จะเหมือนแบบคนกำลังจะจมน้ำอะประมาณนั้นคือเหมือนแบบเราแบบ สั่นแล้วก็แบบหายใจยังไงก็แบบไม่ทั่วท้องสักทีแล้วก็รู้สึกหวิวรู้สึกเหนื่อยตอนแรกคิดว่าปอดตัวเองแบบไม่แข็งแรงหรือเปล่าที่แบบเหมือนเราพูดไม่ได้แต่ไม่ใช่นะคะมันเป็นหนึ่งในอาการของแพนิคที่มันเกิดขึ้นจนเป็นถึงขั้นหัวใจมันเต้นเร็วมากแล้วก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะคะว่าเหมือนแบบร่างจะสละร่างตัวเองเหงื่อแตกมือปลายเท้าชาแล้วก็เป็นลมไปเลยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะร่างกายมันก็จะกลับมาภายในนาที2นาทีก็กลับมาเป็นปกติโดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอะไรรู้ได้ยังไงว่าตัวเองหายคือบูมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นมากกว่าคือจากที่พอเวลาเราพูดหรือว่าเราอ่านข่าวอะไรสักอย่างแล้วมีคนอื่นเนี่ยมาฟังเราเราไม่ได้กดดันกับมันแล้วเราก็ชิลๆไปกับมันไม่ได้กดดันกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบตื่นเต้นตื่นตระหนกคือไอ้ตื่นเต้นตื่นตระหนกอะบูมเป็นถึงขั้นตัวบูมสั่นปากบูมสั่นแล้วก็ตื่นเต้นแบบรู้สึกหนาวแบบสั่นข้างในเลยนะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดีขึ้นอะคือเมื่อวานเนี้ยบูมไปหาหมอแล้วบูมก็บอกหมอหมอหนูว่าหนูหายแล้วเพราะว่าเราอะไปเผชิญกับภาวะเหตุการณ์นั้นๆเรารู้สึกว่าเราไม่ตื่นตระหนกเราไม่กดดันกับตัวเราเหมือนกับที่เราเคยเป็นมาก่อนหน้านี้เมื่อ6ปีที่แล้วมันก็เลยทำให้หมอเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะคือบูมดูสดใสขึ้นบูมดูแบบมั่นใจ กับอาการของตัวเองมากยิ่งขึ้นมันก็เลยแบบเหมือนกับทำให้บูมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวบูมเองอะน่าจะหายแล้วแต่บูมก็ยัง control ในการกินยาอยู่ซึ่งจริงๆสามารถหยุดได้แล้วแต่บูมไม่กล้าเพราะบูมเคยหยุดไปแล้วอาการมันกลับมาทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องสังเกตตัวเองค่ะทุกคนว่าอาการที่มันเป็นแพนิคอะอย่างเช่นถ้าสมมติบางคนกลัวที่แคบกลัวลิฟต์เราลองดูแล้วก็เฮ้ยเราเข้าไปในลิฟต์แล้วเราอยู่ได้ไหมเราก็อยู่ได้แสดงว่ามันค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นคุณหมอบอกบูมเลยนะว่าแพนิคไม่ได้ทำให้ใครตายค่ะเราอย่าไปคิดว่ามันจะต้องทำให้เราตายมันไม่ได้ทำให้เราตายเพราะว่าเราจะเหมือนภาวะเพราะบูมไปถึงขั้นจุดที่แบบเป็นภาวะแบบจะตายแล้วแต่ร่างกายอ่ะมันจะทำให้เรากลับมาภายในแบบนาที2นาทีว่าแบบเฮ้ยร่างไม่ได้ตายนี่แค่หัวใจเต้นแรงเฉยๆแล้วก็จะกลับมาประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าแพนิคไม่ได้ทำให้เราตายแล้วตัวช่วยที่จะทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเวลาเราเกิดแพนิคขึ้นมาเราจะทำยังไงการหายใจค่ะ บูมเคยเปลี่ยนนาฬิกาเป็นนาฬิกาที่จับจังหวะการเต้นหัวใจและการหายใจที่มันสามารถที่จะช่วยเราให้หายใจได้อย่างเช่นเวลาบูมเป็นพิธีกรแล้วบูมรู้สึกตื่นเต้นกำลังจะขึ้นงานอีเวนต์แล้วบูมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตระหนกมากสั่นมากคือตอนที่ไม่สบายเนี่ยก็จะมียาช่วยเนาะแต่ว่าเราก็เริ่มค่อยๆฝึกว่าโอเคเราลองฝึกหายใจ ไม่ได้ตื่นเต้นนี่ชิลๆนี่สบายๆนี่มันก็โอเคนี่ประมาณนี้ก็คือบอกตัวเองแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าหัวใจเราเริ่มเต้นแรงนาฬิกาสั่นเตือนบูมจะตั้งไว้เลยถ้าเต้นแรงเกินแบบ100เท่านี้แล้วก็แบบสั่นเตือนนะว่าตอนนี้หัวใจกำลังเต้นแรงมากๆแพนิคกำลังจะเกิดขึ้นให้เราหยุดแล้วเรากลับมาหายใจกับตัวเอง มันจะค่อยๆ calm down ลงคือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเรารู้สึก calm down ลงแล้วเราก็ค่อยๆแบบเผชิญหน้ากับสิ่งที่ เป็นภาวะที่จะทำให้เราเกิดแพนิคแล้วก็พอเราสังเกตดูว่าเฮ้ยเราค่อยๆดีขึ้นแล้วเราไม่แพนิคเราไม่ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เราเคยเกิดขึ้นนี่นั่นแหละค่ะบูมก็เลยคิดว่าบูมหายแล้วบูมก็เลยไปบอกหมอแล้วก็แบบลองไปคุยกับหมอดูแต่มันจะมีแบบ feel เล็กๆที่แบบแพนิคจะมาปะเนี่ยถ้าเรากลัวแบบเนี้ยถ้าเรากลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะเป็นแพนิคเราจะเป็นแพนิคเราจะยิ่งเป็นแพนิคค่ะเราต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ย ไม่เป็นอ่ะสบายๆนี่เราต้องก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปให้ได้แล้วมันก็ผ่านได้เราต้องปลอบใจตัวเราเองแบบแง่ดีที่สุดถึงแม้ว่าช่วงที่เป็นแพนิคอะเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดีเราจะแบบรู้สึกว่าแบบหงุดหงิดง่ายเราแบบอารมณ์เสียเรารู้สึกแบบ เฮ้ยแบบตลอดเวลาแต่ว่าบูมเชื่อว่ามันจะผ่านไปนะทุกคนเราต้องค่อยๆสู้กับตัวเราเองค่อยๆเหมือนกับทำให้ร่างกายของเรา calm แล้วก็ บูมจะบอกตัวเองว่าแบบ เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ย chill เฮ้ยแบบเฮ้ยโอเคน่ะแต่ถ้ามันจะมาก็คือ หายใจแล้วอย่าคิดมันอยู่ที่สมองคือเราอย่าคิดให้มันแบบ ปูดไปเลย ถ้าเรายิ่งคิดแบบปูดไปเลยเนี่ยแพนิคมาแน่ค่ะ หลายคนลองประเมินตัวเองดูนะคะ ว่าถ้าใครเนี่ยกำลังเป็นภาวะแพนิคอยู่ แล้วเอ้ยฉันหายหรือยัง หรือฉันยังไม่หายหรือยังไง ลองดูถ้าเราเผชิญแล้วเรารู้สึกดีขึ้นเราบอกตัวเองว่าเราหายเลยค่ะบูมว่ามันก็จะหายแล้วเราก็จะกลับมามั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วแพนิคหรือภาวะตื่นตระหนกเนี่ยมันก็จะลดลง ซึ่งตอนนี้บูมก็ไม่ได้มีภาวะนี้เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วบูมก็รู้สึกว่าบูมโอเคมากๆ เลยสามารถบอกตัวเองและมั่นใจบอกคุณหมอว่าเฮ้ยหนูว่าหนูหายแล้ว